คำทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนกันยายน 2564 ในช่วงเดือนกันยายนนี้เกิดความโกรธเพราะความเห็นแก่ตัว และไม่ให้เกียรติจากคนที่เคยไว้ใจ คำทำนายระหว่างวันที่ 1-7 กันยายน 2564 การงานได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับการโปรโมทแบบเหนือความคาดหมาย มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงินมีโชคจากการเงินการลงทุนที่จำนวนมากพอสมควร ความรักมีเกณฑ์ที่ถูกขอแต่งงานหรือได้รับความรักที่มั่นคง คำทำนายระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 กันยายน 2564 การงานติดขัดมีปัญหาเกิดความล่าช้า เพราะบริวารสร้างปัญหาให้ การเงินที่หวังไว้จะคลาดเคลื่อนออกไป เพราะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคความรัก ช่วงนี้ยังดูนิ่งๆขาดการพัฒนา คำทำนายระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2564 การงานมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาบิดเบือนทำให้การงานเริ่มมีปัญหา การเงินหากคิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ ควรที่จะชะลอหรือศึกษาข้อมูลให้ดีเสียก่อน เพราะมีโอกาสสูญเสีย เสียหาย ไม่ได้เงินคืน ระมัดระวังการถูกขโมย ความรัก คนที่คิดว่ารักจะทำให้รู้สึกเจ็บปวด โดนเอารัดเอาเปรียบ เหมือนรักข้างเดียว คำทำนายระหว่างวันที่ 22 ถึง 30 กันยายน 2564 การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นอย่างเหนือความคาดหมาย การเงินมีโชคลาภได้รับเงินอสังหาริมทรัพย์ สมหวังในด้านการธุรกิจการลงทุนต่างๆ มีผลตอบแทนที่ดี ความรัก รักแรกพบ สร้างความประทับใจให้กับท่านที่เกิดวันอังคาร และได้รับของขวัญที่กำลังปรารถนาอยู่ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ประจำเดือนกันยายน 2564 นี้ ท่านที่เกิดวันอังคารลองเปลี่ยนสีผม เป็นสีน้ำตาลทอง จะช่วยให้ความคิดไหลลื่นกว่าเดิม ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ